สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจะมาสอนสมัครอีเมลนะคะ แต่ปกติแล้วโทรศัพท์ทุกเครื่องจะมีอีเมลของตัวเองอยู่ในเครื่องโทรศัพท์อยู่แล้วนะคะ ส่วนมากก็จะเป็น Gmail Gmail เนี่ยก็คือเป็นอีเมลของ Google นะคะ วิธีการเช็คก็คือให้เราไปที่ Gmail นะคะว่าเรามีอีเมลอยู่แล้วหรือเปล่า ก็เรากดไปที่ Gmail นะคะ ไปหาแอป Gmail ในเครื่องแล้วเรากดเข้าไปดู ถ้าเรากดเข้าไปแล้วมันเป็นจดหมายแบบเนี้ยแสดงว่าเรามีอีเมลอยู่แล้วนะคะ เนี่ย อันนี้คือเรามีอีเมลอยู่ในเครื่องแล้วเนี่ย แบบนี้นะคะ วิธีการถ้าเราจะเช็คอีเมลว่าอีเมลของเราอะคืออะไร มันจะมีรูปข้างบนเนี่ย จะมีรูปอยู่ข้างบนเนี่ยนะคะ ตรงเนี้ยเป็นรูปเราเนี่ยเนาะ ข้างบนสุดเนี่ย ตรงเนี้ย เราก็กดเข้าไปดู ก็จะเห็นอีเมลของเราเนี่ยที่อยู่บนสุดเนี่ย อันบนสุดนะ อันบนสุด อันบนสุดนี่ก็คืออีเมลของเราเนี่ยอย่างนี้นะคะ ตรงเนี้ย เนี่ยแหละคืออีเมลที่เรามี แล้วก็ข้างล่างบางคนมันมีอีเมลหลายอัน ก็จะมีอีเมลอื่นด้วยอย่างเงี้ย เนี่ย แต่ถ้าเราจะสมัครอีเมลใหม่ เราจะทำยังไง เราสมัครอีเมลเราเข้าไปปุ๊บมันไม่มีอีเมลทำยังไง เราก็ต้องสมัครใหม่โดยการกดเข้ามาเพิ่มบัญชี เห็นไหมคะ เพิ่มบัญชี หรือถ้าไม่กดเพิ่มบัญชีก็ไปที่ Google แล้วพิมพ์ว่าGmail ก็ได้นะคะ เดี๋ยวลองเพิ่มบัญชีก่อนนะ เราก็กดตรงนี้เพิ่มบัญชีแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เลือกเป็นบัญชีของ Google นะคะ Google ให้ใช้ Google นะคะ เพราะว่ามันจะสะดวกกว่าใช้อันอื่น Google เนี่ยเราจะใช้กับหลาย ๆ ตัวนะคะ ก็ยืนยันตัวตนเข้าไป ก็โทรศัพท์ก็จะตรวจสอบข้อมูลของเรานะคะ เสร็จแล้วให้เราใส่สร้างบัญชีนะ อันนี้เรายังไม่มีสมมติว่าเรายังไม่มีอีเมล เราต้องไปที่สร้างบัญชีนะคะ อันข้างล่างนี้นะคะ เนี่ยตรงเนี้ยสร้างบัญชี กดสร้างบัญชีสำหรับตัวเองนะคะ เราก็ใส่ชื่อนามสกุลของเราเข้าไป พิมพ์ไปเลยชื่อนามสกุล พยายามใช้ชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ เพราะว่าพวกนี้เขาจะมีระบบตรวจสอบอยู่ ถ้าเกิดเป็นพวกไม่จริงเนี่ยมันค่อนข้างจะเวลาไปใช้งานต่อไปในอนาคตมันจะมีปัญหา เราก็กดถัดไปหนึ่งคนเนี่ยสามารถมีหลายอีเมลได้นะคะ แต่เราพยายามใช้อีเมลหลักๆเนี่ยของเราเนี่ยตลอดไป เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องจำรหัสเยอะนะคะ แล้วเราก็ใส่ข้อมูลวันเดือนปีเกิดใส่เป็นปีคริสตศักราชนะคะ แล้วก็กดเลือกเพศ จะเป็นเพศหญิงเพศชาย หรือจะไม่ตอบก็ได้ หรือจะกำหนดเองก็ได้นะคะแล้วเราก็กดถัดไป กดถัดไปทีนี้เราก็เขาก็จะมีชื่อที่อยู่ Gmail มาให้เราเลือกด้วยนะคะ เขาตั้งมาให้เราเนี่ย เราจะเอาตามเขาก็ได้นะ เราจะได้ไม่ต้องคิดเอง เราก็จะไม่ต้องไม่ซ้ำกับคนอื่น หรือเราจะสร้างที่อยู่อีเมลขึ้นมาเองก็ได้ แต่ว่ามันจะเสี่ยงที่จะตั้งขึ้นมาแล้วเนี่ยมันซ้ำกับคนอื่นนะคะ เราอาจจะเลือกที่เขาให้มาหรือตั้งขึ้นมาเองก็ได้ถ้าสมมติถ้าอยากจะตั้งขึ้นมาเอง เราก็กดไปที่สร้างตรงนี้นะคะ สร้างที่อยู่ Gmail ของตัวเองนะคะ ที่อยู่ Gmail เราก็พิมพ์ไปเราอยากให้อีเมล address ของเราชื่อว่าอะไรนะคะสมมติว่าครูตั้งอย่างนี้นะคะ Teacher Natty teacher natty 123นะคะครูตั้งแบบนี้นะแล้วเราก็กดถัดไป แล้วทีนี้เราก็มาใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านที่เราจะ ต้องจำนะคะ อันนี้ถ้าใครจำไม่ได้ให้หาที่จดเอาไว้นะคะ จดเอาไว้ในโทรศัพท์ก็ได้ในโน้ตหรือในอะไรที่สำคัญในข้อความในอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้ตลอด หรือถ้าเรากลัวจำไม่ได้จริงให้เราใช้พวกเบอร์โทรหรือชื่อเล่นอะไรพวกนี้นะคะ ที่เราจะจดจำง่ายนะคะ เราก็ลองตั้งไป พยายามให้มีทั้งตัวเลขแล้วก็ตัวอักษร เดี๋ยวนะ ต้องไม่แสดงนะ เราก็ตั้งไป หลาย ๆ ตัวประมาณ 8 ตัวนะ ตั้งไปอย่างนี้นะ แต่อันที่ครูตั้งเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ ไม่เป็นไร เพราะว่าอันนี้ทดลองทำให้ดูนะคะ แล้วเราก็กดถัดไป เขาบอกว่ารหัสผ่านที่รัดกุมแสดงว่ารหัสผ่านเมื่อกี้มันไม่รัดกุมนะเขาตั้งใหม่ ลองดูนะว่าได้หรือยัง พอเราได้แล้วเราก็ลองกดถัดไป โอเคได้แล้วนะ ทีนี้เราก็ กดโอเคใช้เลยนะคะ เลื่อนมาข้างล่างกดโอเคใช้เลย ทีนี้เราก็ได้แล้วนะคะ เราได้อีเมลของเรามาแล้วนะคะ teachernatty123@gmail.com อันนี้ก็คือที่อยู่ Gmail ของเรา นี่ก็คือการสมัคร อีเมลหรือ Gmail นะคะ เราก็กดถัดไปปุ๊บ เราก็จะเข้าไปที่ เขาก็มีเรื่องของข้อกำหนดอะไรต่างๆมาให้เราอ่านนะ เราก็ต้องกดยอมรับนะคะ ฉันยอมรับ พอเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะมาที่หน้า Gmail ของเรา เรียบร้อย นี่ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ อีเมลของเราแล้วนะคะ เนี่ย แต่ว่าอีเมลเนี้ยังว่างเปล่าอยู่นะ ยังไม่มีอะไรมาเนี่ย เราก็ดู ไม่มีอะไรนะคะ อีเมล เสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้มันจะเห็นข้างล่างว่าเราสามารถเขียนจดหมาย อีเมล หรือว่าเราจะเข้าร่วมประชุม Google Meet ก็ได้นะคะ แบบที่เราเคยใช้เรียนออนไลน์กันคราวก่อนนู้นนะคะ โอเค เดี๋ยวคราวหน้าก็จะมาสอนทำการเข้า Google Classroom นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ